เชียร์กินเองไหมมีคนถามนะ กินเองตลอดเวลาค่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุก product
คนเนี้ยจะบอกว่า
ก็กินด้วย
คนเนี้ยกินนี่คือไม่ใช่อะไรนะ ชอบไปซื้อเองด้วยพี่ยักษ์อะไรลูก เออทำไมเป็นปากเนี่ยเนาะ
<laughs> เพิ่งรู้เนี่ยว่าใส่ฟิลเตอร์อยู่
ใช่ใส่ฟิลเตอร์อยู่นิดนึง
แก้มแดงเลย แก้มชมพู
ดีท็อกทานแล้วเหมือนท้องเสียทั้งวันไหมคะ คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะอาจจะต้องสำหรับตัวนี้นะคะ คือด้วยความที่ว่ามันมีทั้งตัวอัลฟาฟาที่มันจะช่วยกวาดพวกของที่มันตกค้างหรือว่าโลหะหนักอะค่ะ ในระยะแรกค่ะ ถ้าคนที่ท้องอ่อนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขับถ่ายเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ มันอาจจะออกเยอะหน่อย เพราะว่าตัวเนี้ยไฟเบอร์มันโอ้โหหมื่นห้าพันหมื่นห้าพันมิลลิกรัมคือเยอะมากค่ะ เพราะว่าต่อให้คนที่ขับถ่ายเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ มันจำเป็นต้องกินดีท็อกซ์บ้างนะคะ เพื่อให้มันกวาดล้าง เพราะบางทีการขับถ่ายระหว่างวัน มันอาจจะกวาดได้ไม่หมดนะคะ
อาทิตย์ละกี่วัน
อุ้ยอันนี้ไม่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 ปวดบิดนะพี่ อันเนี้ยคือยิ่งคนถ่ายยากนะ ของเชียร์ เชียร์เป็นคนที่แบบแต่ก่อนนะ เคยเล่าไปไลฟ์ที่แล้วเนอะ ถ้าไม่กินมะขามแขกเป็นกำไม่ถ่ายเลยเป็นปีๆอะแล้วเชียร์มาเปลี่ยนจากตัวเนี้ยค่ะ รสชาติจะเป็นเมลอนกินง่ายค่ะพี่กินไม่ยากเลย นี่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  มันเป็นเมลอน หอมมาก นี่
ของเมลอน
หอมเมลอนมาก นี่ แน่นๆ คือไม่เขียวเลยเพื่อนๆ ไม่เขียวเลยจริงๆ แล้วเชียร์นะพูดตรงนะ ชีวิตลำไส้เชียร์นี่เปลี่ยนจากตัวนี้เลยนะ ทานตอนไหน อันนี้เชียร์ชอบทานก่อนนอนค่ะ
หมายถึงกลิ่นไม่เขียวใช่ไหม
คือบางคนอ่ะจะรู้สึกเห็นสีเขียวจะรู้สึกแบบ
สีเขียว
คือบางคนทานผักไม่เก่งอะเฮีย
อ่าอ่า
จะรู้สึกมันแบบเหมือนต้องบีบจมูกกินอะไรเงี้ย
อันนี้หอมอร่อย
หอมมาก อันนี้กินได้เลย เพราะว่า อาทิตย์นี้ยังไม่ได้กินตัวนี้เลยด้วยซ้ำ ตัวนี้มันจะมีไอตัวสารสกัดแพงๆที่ชื่ออัลฟาฟาค่ะ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมันอาจจะแบบ แน่นๆกว่า อันนี้ห้าล้านด้วยนะคะ ซึ่ง ปริมาณไฟเบอร์ตัวนี้เยอะกว่าตัวนั้น แต่ตัวนั้นคือ everyday ได้เลย แต่ตัวนี้เชียร์บอกเลยว่ามันไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะ กินสักแบบสองสามวันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ